สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ใช้แอป K plus ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ เมื่อเราอัปเดตแอปขึ้นมา แต่ปรากฏว่าเปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วแอปมันแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ระบบตรวจสอบพบการติดตั้งแอปพลิเคชัน ที่เปิดใช้งานการเข้าถึงแบบพิเศษ สองแปดเก้า นะครับ เรามีวิธีแก้ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นทำคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าการเข้าถึงแบบพิเศษมันคืออะไรนะครับ การเข้าถึงแบบพิเศษนะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้ออาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น การช่วยเหลือพิเศษ การเข้าถึงพิเศษ ฟีเจอร์การเข้าถึงพิเศษประมาณนี้นะครับ การเข้าถึงแบบพิเศษนะครับ เป็นเมนูเอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตาทางหู สามารถใช้บริการเมนูนี้ได้นะครับ และนะครับเอาไว้สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ต้องการให้แอปบางแอปเข้ามาควบคุมมือถือ ควบคุมหน้าจอนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเปิดเมนูการเข้าถึงแบบพิเศษทิ้งเอาไว้นะครับ เราจะไม่สามารถเข้าใช้งานแอป K plus ได้เลยนะครับ รวมไปถึงแอปธนาคารอื่นด้วยนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ ให้ทำตามคลิปนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดเลือกทางลัดและการเข้าถึง เลือกการเข้าถึง จากนั้นนะครับ ให้เราไล่ปิดทีละเมนูนะครับ เมนูไหนที่เปิดอยู่นะครับ ให้เราเข้าไปปิดนะครับ แล้วก็นะครับเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาตรงที่แอปที่เราดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเราอาจจะเผลอเข้าไปกดอนุญาตให้แอปบางแอปนะครับ เข้ามาควบคุมมือถือของเรา หรือควบคุมหน้าจอมือถือของเรานะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับ หยุดแอปที่เราตรวจพบนะครับ หรือจะลบแอปนั้นทิ้งออกก็ได้นะครับ เมื่อเรานะครับลบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้ามาลองเปิดแอป K plus ดูนะครับ แต่ถ้านะครับยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แนะนำนะครับให้เราล้างแคชแอป K plus ก่อนนะครับ เพราะบางทีนะครับแอป K plus มันอาจจะจำค่าเดิมอยู่นะครับ หรือถ้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานแอป K plus ได้เหมือนกันนะครับ โดยการนะครับกดปุ่มเข้าใช้งานและสแกนใบหน้านะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ ส่วนคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นนะครับ ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับทำคล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ